สวัสดีครับ วันนี้นะเรามาอัปเดตนะครับรถไถมือสองเข้าร้านนะจริงๆเมื่อวานเราไปเอาที่รถประมูลมาเนาะจริงๆเราประมูลมาได้สองคันนะครับในรอบนี้นะก็คือรถแตนคันนี้นะครับนี่ห้าสิบสี่นี่สภาพเดิมๆเลยนะ ก่อนออกเลยนะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งก็คือสี่สิบสองนะครับ อ่าคันนี้นะ ซึ่ง สองคันนี้ เรารับซื้อเข้ามานะครับยังไม่ได้ปรับปรุงเนาะซึ่งสองคันนี้มีข้อดีมากๆข้อหนึ่งก็คือ รถนะครับวิ่งน้อยมากๆนะครับคันนี้วิ่งอยู่ที่แปดร้อย กว่าชั่วโมงซึ่งคันนี้ก็แปดร้อยกว่าเหมือนกันนะเอามาดูค่อยๆทีละคันเนาะ คันนี้นะ อันนี้ผมแจ้งไปนะครับนี่หน้าเล่ม จดทะเบียนปีหกห้าอ่ารถประมาณสามปีนะครับสองปีกว่าจดถ้าเป็นรถผลิตปีผลิตก็คือสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ดูผมดูผิดนะอันนี้มันปีห้าหกรถมันไม่ใช่หรอกนี่คือเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับซึ่งนะครับคันนี้นะ ประมาณแปดร้อยแปดสิบหกชั่วโมงนะครับ เนาะก็ คันนี้นะมาพร้อมกับกองเปียกนะครับอ่าตัวนี้เลยนี่มาสภาพเดิมๆเลยนะเราต้อง ปรับปรุงให้นะครับเราต้องใส่แบตเตอรี่ให้นะอันนี้แน่นอนยางหน้ายางหลังสวยงาม นะครับนี่ดูได้เลย ยางหลังก็ยังได้ดีอยู่เลยนะครับยางหน้าดีเลยแล้วก็เป็นลักษณะสไตล์รถไล่นะครับ เนาะ ส่วนตัวนี้ก็ทำยางหุ้มเพลาไป นะ เนื้อตัวก็โอเคนี่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ กองโซล่าก็ต้องเปลี่ยนนะฮะดูจากประเมินมาแล้วนะครับส่วนเราต้องล้างกองไฮดรอลิกให้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ห้าสิบสี่เนี่ยเราต้องล้างเราต้องล้างเลยเราต้องล้างกองไฮดรอลิกให้นะ ส่วนตัวต่อมา ที่เราจะบอกก็คือตัวนี้นะครับ นอกจากยางหลังกับยางหน้าที่เต็มแล้วก็คือกระบอกช่วยยกนะนี่เราต้องทำเลยไม่ต้องทำเลยพูดผิด ตัวนี้นะครับเราสามารถแถมมาได้เลยนะครับเป็นตัวออปชั่นเสริมนะถ้าเป็นซื้อใหม่ก็ หมื่นห้าพัน นะ เราต้องอ่าตัวนี้ก็น้ำมันไฮดรอลิกก็มีอยู่นะครับตัวนี้พี่โดไม่เคยใช้เลยนะ เนี่ยประกอบอย่างนี้คือแทบจะไม่เคยใช้เลยเนาะเนื้อตัวจริงๆแล้วตัวนี้ก็เอาไปใช้งานปรับปรุงนิดหน่อยแล้วก็ได้เลยนะครับมีไฟนะครับที่ต้องเปลี่ยนให้ นะครับไฟหลังพังนะ อ๋อระบบสวยงามตัวนี้เรา test แล้วเครื่องดีครับ อ่าเครื่องดีมากๆนะ อ๋อตัวต่อมาคือตัวสี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้เรามาดูกันก่อนว่าดูที่หน้าเล่มก่อนนะครับมันจะปิดมาให้เนาะนี่เราประมูลมาเนาะ นี่จดทะเบียนปีหกห้าเหมือนกันเลยยี่สิบเจ็ดธันวานะครับจริงๆแล้วมันลดเป็นสองปีเองนะสวยมากนะครับ รอมาอยู่ที่แปดร้อยสิบชั่วโมงนะครับน้อยกว่า ตัวคันนี้อีกนะซึ่ง ต้องแจ้งก่อนนะครับว่ารถปีนี้ก็ผลิตปีสองพันยี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะครับเป็นรถเดียวกันเนาะ ลักษณะคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าน่าจะเป็น ลงนา นะครับลงนานะคันนี้เราเป็นลงนาเนาะ อ่าลงนา นะด้านหลังเนี่ยครับสภาพก็ ต้องมีการเปลี่ยน นี่นะครับตัวสลักนิดหน่อยนะครับอ่าตัวนี้ก็ ตัวน้ำมันเยิ้มรั่วซึมอะไรยังไม่เห็นนะครับสำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวต้องเช็คอีกทีหนึ่ง นะครับ น้ำมันไฮดรอลิกก็เดี๋ยวต้องล้างก่อนนะคันนี้ยางหลังเนี่ยรู้เลยว่าวิ่งบนถนนเรียบเยอะนะครับเนี่ย ลักษณะดอกยางจะเป็นอย่างนี้แต่ใช้งานได้นอนครับไถได้แน่นอนนะ ตัวนี้ก็ต้องเก็บ นะครับเก็บให้ก็เป็นพวกกรองอากาศนะครับ กรองนอกกรองในเก็บให้แน่นอนนะครับตัวนี้ก็มีกรองเปียกมาให้เหมือนกันนะ ก็ถือได้ว่าเครื่องยนต์น่าจะดีอยู่นะครับกรองโซล่าต้องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแน่นอนนะครับปั๊มเปิมอะไรเช็คแล้วไม่มีปัญหานะตัวนี้ก็นี่กรองไฮดรอลิกก็ต้องเปลี่ยนให้นะครับ สำหรับตัวนี้เดี๋ยวต้องล้างนะครับแล้วก็เก็บน่าจะเก็บสีให้นะครับเก็บแห้งให้เนาะ ตัวนี้ก็จะมีอีกนิดนึงที่ต้องเปลี่ยนให้เลยก็คือตัว ด้านซ้ายนะมันบุบนี่แต่เราก็ สั่งอะไรมาให้แล้วนะครับ อยู่ด้านนี้แหละเราสั่งเอาของใหม่มาสวมให้เลยนะครับเดี๋ยวต้องเก็บสีให้ด้วยนะไม่งั้นมันจะด่าง สำหรับระบบหลอดไฟคันนี้พร้อมนะครับพร้อมจริงๆพร้อมใช้งานแหละแต่ต้องเก็บรายละเอียดให้นะครับ เนาะสำหรับใครที่สนใจนะก็ จะบอกนะครับว่าคันนี้เราขายอยู่ประมาณทำเสร็จเนี่ยเราอยู่ขายประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะ คันนี้เราขายอยู่ สามแสนห้าหมื่น นะครับห้าสิบสี่แรงแปดร้อยแปดสิบหกชั่วโมงไม่ถึงพันชั่วโมงนะรถสวยมากๆนะครับยิ่งทำยิ่งสวยนะคันนี้นะแปดร้อยแปดสิบหกชั่วโมงนะรถปีหกห้าจดทะเบียนปีเอ่อมิถุนายนปีหกห้านะครับ ซึ่งถือได้ว่าประมาณ หกหก หกเจ็ด หกแปดอ่าประมาณสามปีรถยังไม่ช้ำเลยนะรถสามปีเอง นะครับคันนี้เราขายอยู่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะครับทำเสร็จขายอยู่ สามแสนห้าหมื่น ถ้าใครสนใจก็ทักเรามาได้เลยนะครับส่วนคันนี้นะ คันนี้นะครับเป็นรถสี่สิบสองแรงมาพร้อมกับใบดันติดกองเปียกให้ด้วยเนาะคันนี้ทั้งคู่เลยครับติดกองเปียกให้ คันนี้นะครับรถอยู่ที่แปดร้อยสิบชั่วโมงนะครับจดทะเบียน เริ่มจดทะเบียนมาธันวาคมปีหกห้านะครับรถประมาณสองปีครึ่งนะ คันนี้ก็เราขายอยู่ที่ ประมาณนะครับคันนี้เราขายอยู่ประมาณ สามแสน สองหมื่น บาทนะครับ สามแสนสองหมื่น บาทนะสำหรับคันนี้นะจริงแล้วห้าสิบสี่แรงคันนี้ครับมันถือว่ามาราคาไม่สูงนะถ้าใครอยากได้รีบซื้อเลยนะครับเราราคานี้เราบอกเลยว่าต่ำมากนะครับ ไม่ค่อยได้เจอนะราคานี้เนาะเพราะออปชั่นเข้ามาเต็มด้วยและคันสุดท้ายนะครับที่เราเอามานะคันนี้ก็ วิ่งเยอะนิดนึงนะครับประมาณ สองพัน สองร้อย ชั่วโมงนี้เราก็เริ่มเก็บสีให้แล้วนะครับ นี่เราเปลี่ยนให้นู่นนี่นั่นแล้วนะคันนี้นะครับสำหรับคันนี้เนาะ อันนี้เราเอาปั๊มไปเช็คนะครับปั๊มตัวนี้ น่าจะ มีปัญหาประมาณหนึ่งตัวนะครับก็เลยเอาไปชำทำแล้วนะเรียบร้อยเนาะสำหรับคันนี้นะคันนี้นะเราก็ขายนะครับอยู่ที่ สองแสน สองหมื่น บาทนะครับคันนี้นะแต่คันนี้มันสี่สิบสองแรงเหมือนกันวิ่งประมาณ สองพัน กว่าชั่วโมงนะครับอันนี้ก็ทำสีให้แล้วนะอ่าทำสีเสร็จละ เดี๋ยวก็ประกอบนู่นประกอบนี่เก็บสีแห้งให้นะครับคันนี้ก็พร้อมใช้งานเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเก็บให้หมดนะนี่ยางเขาเพิ่งเปลี่ยนยางมา ก็อย่างที่บอกไปนะครับสำหรับ รถไถของ เจ พี ที ไม่เคยกอไม้นะครับอะไรทำก็บอกว่าทำนะครับมีอะไรทุกชิ้นนะครับมีช่างให้บริการนะครับดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราจะย้อมแมวคุณแน่นอนนะครับอะไรทำก็บอกว่าทำอย่างเช่นผมบอกว่าเราเอาปั๊มไปเช็คดูอย่างคันนี้ครับเราก็ปั๊มไปเช็คดูแล้วก็บอกให้คุณเลยเนาะ นะครับอย่าง ส่วนเนี่ยลูกปืนเพลาหน้าชุดนี้เราก็เปลี่ยนให้หมดนะครับเพราะมีบางอันที่คลอนนี่อยู่นี่เราก็บอกว่าทำนะครับ ถ่ายอะไรเราก็ถ่ายนะเออเราไม่เคยหมกเม็ดนะครับดังนั้นซื้อกับเราเนี่ย เราการันตีให้เลยนะครับว่าเราอะไรทำก็บอกว่าทำนะครับถ้าใครที่สนใจรถไถมือสองของเราก็บอกเรามาได้เลยนะครับว่าอยากได้คันไหนยังไงเดี๋ยวเราทิ้ง ลิงก์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับวันนี้นะครับสรุปสั้นๆนะก็มีรถรถมาใหม่สองคันก็คือคันห้าสิบสี่ที่วิ่งอยู่ที่แปดร้อยแปดสิบหกชั่วโมงมาพร้อมกับกองเปียกแล้วก็กระบอกช่วยยกเราขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ทำเสร็จนะส่วนตัวต่อมาก็คือ เอ็น ที ห้าสี่สองนะครับวิ่งอยู่ที่แปดร้อยสิบชั่วโมงมีมีกองเปียกให้นะครับพร้อมทำทุกอย่างนะครับ เราขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น นะเรียกได้ว่าคันนี้ราคาถูกมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวห้าสิบสี่คันนี้แล้วคันสุดท้ายนี้เรายังทำไม่เสร็จนะก็คือ อ่า เอ็น ที ห้าสี่สองเหมือนกันแต่วิ่งอยู่ที่ สองพัน กว่าชั่วโมงนะครับเรากำลังทำอยู่นะขายอยู่ที่ไม่เกิน สองแสนสองหมื่น บาทถ้าใครสนใจก็ ทัก เรามาได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับ เจ พี ที อะไรทำก็บอกว่าทำนะครับเรื่องรถไถยังไงก็ต้อง เจ พี ที นะครับมีช่างพร้อมให้บริการมีอะไรทุกชิ้นนะสำหรับวันนี้ก็อัปเดตกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย